ของทิศเหนือของวัดหลวงปู่ด้วยในโซนหลังกำแพงไป ก็มีโรงทานเยอะ ไม่สามารถอนุโมทนาได้หมดต้องขออนุโมทนาขอบคุณในนามศิษยานุศิษย์วัดสิริสารวัน ที่คณะศิษยานุศิษย์มาทำโรงทานทุกๆท่าน ยังไม่หมด ในการถวายอาหารบิณฑบาตยังเหลือ ของครูบาอาจารย์อีกเยอะแถวนี้เป็นประมาณสองกิโลได้คุณโยม เวลาใส่บาตรไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวเณรน้อยผู้อยู่ด้านหลังไม่ได้อาหาร เดี๋ยวเณรน้อยจะน้อยใจ วันนี้ต้องขออนุโมทนา หลังจากถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จพิธีการของเราก็คงจะไม่มีอะไร องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีวสายุการโดยหลวงปู่บุญจันทร์วัดป่ามณีโคตมวงศ์หรือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชวัชรกิจ โสพลหลวงปู่บุญจันทร์เราก็จะนำพระสงฆ์นั้น อนุโมทนาให้พรก็เป็นเสร็จพิธี หลังจากนั้นในช่วงเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ก็จะเตรียมความพร้อมในด้านประรำพิธีเพื่อบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทาน พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้ว ก็จะมีการ เทศนา ในพิธีออกเมรุพระราชทานโดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรดิลก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าปริญญาธรรมเก้าประโยควัดป่าแสงอรุณ พระเดชพระคุณเป็นนักปราชญ์มีวาทธรรมที่มีชื่อเสียง ทั้งในด้านแต่งกลอน อักเสภาบทกลอน สุภาพแต่งกลอนหมอลำต้องยกถวายพระเดชพระคุณที่เป็นชาวเมืองอุบล พระเดชพระคุณได้ประเรียนธรรมเก้าประโยค แต่งบทกลอนพ่อแม่หมอลำให้กับศิษยานุศิษย์เรา ถามในการแสดงพระราชพิธีไทย ถ้ามีงานเช่นเทศบาลของพระเดชพระคุณที่ขาดไม่ได้ก็คือท่านหมอลำยุคเก่าๆไม่ว่าจะเป็นคณะระเบียบวาทศิลป์คุณแม่ชวิตวัดราชดำเนิน ก็เป็นลูกศิษย์ขององค์พระเดชพระคุณผู้แสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ หลังจากแสดงพระธรรมเทศนาเสร็จก็จะมีการพระราชทานฉัตรสิบรูป ก็จะเสร็จในช่วงประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา หลังจากนั้นลูกศิษย์เราทั้งหลายที่เดินทางมาร่วม ก็จะมีโอกาสบูชาพระไตรจนถึงช่วง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะหยุดพักการบูชาพระไตร วันนี้ต้องขออนุโมทนากับคณะทุกท่านที่เดินทางมาร่วมถวายอาหารบิณฑบาต นี่แหละคือบุญที่เราท่านทั้งหลายได้ทำมา เกิดเป็นคนอย่าจนจิตคิดพึ่งเขา จิตแบบเขาตามโบราณที่ขานไขอันคนอื่นหมื่นแสนในแดนไกล พึ่งไม่ได้สักกี่วัน ก็พันมอน ยึดพึ่งตนของตนพึ่งตนเถิดเป็นดีเลิศพระพุทธองค์ทรงสั่งสอน เป็นที่พึ่งดำรงคงถาวร และแน่นอนพึงได้ดังใจปรอง เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาน้อมบูชาคุณหลวงปู่ด้วยความกตัญญู ความกตัญญูให้มีเกียรติยศ ความมีเกียรติยศให้ถึงความเจริญเดช ความเจริญเดชให้เป็นที่น่ารักใคร่ ความเป็นผู้น่ารักใคร่ก็มีความเคารพนับถือ เมื่อมีคนเคารพนับถือแล้วก็มีแต่ความสำราญเบิกบานใจ ขี้เกียจก็หาย ขี้นายก็สิ้น บุญก็มาปัญญาก็เกิด ความมีบุญมาปัญญาเกิดนั้น ส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าน่าอัศจรรย์ ความกตัญญูเป็นมูลสมบัติทั้งสิ้น เหมือนเราทั้งหลายมาในวันนี้ก็ล้วนแต่มีมูลเหตุที่องค์หลวงปู่ เป็นที่เคารพศรัทธาของเราท่านทั้งหลาย ขอความอนุเคราะห์ว่าเวลาเรา นำเก้าอี้มาใส่บาตรขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว ขอความอนุเคราะห์คุณโยมเป็นเจ้าภาพเอาบุญให้หน่อย เก็บเก้าอี้ที่คุณโยมนั่งนั่นแหละ กลับเข้าที่รับรองเหมือนเดิม อย่าให้เป็นภาระธุระขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เห็นเก้าอี้โยมไหนนั่งอยู่ เก็บช่วยหน่อย เอาบุญหน่อย เขาทิ้งบุญไว้ให้เราช่วยเก็บเก้าอี้คนละตัวสองตัว นั่งแล้วอย่าเมินเฉย อย่าให้เป็นภาระขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะท่านก็ทำภาระหน้าที่ดูแลช่วยเรามาโดยตลอด ช่วยเก็บเก้าอี้ เก้าอี้เข้าเป็นที่เรียบร้อย จะได้อำนวยความสะดวก สถานที่ไหนวันนี้ไม่เรียบร้อยก็ช่วยดูองค์ครูบาอาจารย์ หากตรงไหนสูงจำเป็นต่างๆ ก็อำนวยความสะดวกช่วยกัน วันนี้จะไม่มีการประกาศนำรถออก ถือว่าเป็นการบำเพ็ญกุศลพระราชทาน ของเพลงพระราชทาน เราจะต้องให้ความ เคารพในสถานที่ ตอนนี้การออกรับบิณฑบาตก็กำลังทยอยไปเรื่อยๆ คนที่มาใหม่ก็ เจริญพรเลี้ยวฝั่งถนนซ้ายมือที่เจ้าหน้าที่ชรบ อำนวยความสะดวกอยู่ แจ้งไปยังคณะลูกศิษย์ที่มาใหม่ว่าโรงทานไหน ที่ทำโรงทานมา ไม่มีสถานที่นั่ง เจริญพรมาติดต่อกองบริการที่ท่านพระอาจารย์ได้ที่ และก็พระอาจารย์ดูแลเรื่องโรงทาน แต่ขอขอความเพราะว่า ทางพระท่านที่ท่านได้โรงทานตามความแจ้งประสงค์ไว้ ที่ป้ายโรงทานก็ทำเป็น ขอความอนุเคราะห์อย่าไปย้ายป้ายโรงทาน อย่าไปยกเตียง ออกจากโรงทานเพราะเมื่อวานท่านก็มาเล่าให้ฟัง ว่าติดป้ายโรงทานไว้แล้วก็มีการไปสลับสับเปลี่ยน เพราะฉะนั้นคณะพระผู้ทำงานท่านก็จะเหนื่อยใจด้วย พอเตรียมงานมาที่เป็นสิบสิบวัน ยกทั้งเปลี่ยนเก้าอี้ประจำเต็นท์โรงทานสามร้อยกว่าโรง ถ้าเรามาช่วยกัน อำนวยความสะดวกตามที่องค์ท่านจัดไว้ก็จะเกิดความสงบเรียบร้อย เก้าอี้ที่คุณโยมนั่งแล้วจัดให้เป็นระเบียบหน่อย จัดเอาบุญหน่อยคุณโยมในเต็นท์ไทยเวฟ ของเต็นท์มูลนิธิสิริภักดีผู้จักบ่เราไม่ออกความเป็นระเบียบเป็นยังไง จัดแถวเรียงหน้ากระดานให้สวยๆเหมือนเดิมถือว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันเอาบุญ เรียงเก้าอี้ใส่เต็นท์ไทยเวฟด้วย ที่เราเอาของมานั่งในการถวายอาหารบิณฑบาต หลังจากใส่บาตรเสร็จท่านใด มีความศรัทธาอยากจะมาบูชาพระไตรทำบุญกับองค์หลวงปู่ในงาน พระราชทานเพลิงศพนี้กองอำนวยการก็เปิดนาทีบุญแล้ว สำหรับวันนี้สถานที่นั่งของคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือของอุโบสถ มีเต็นท์รับรองและส่วนหนึ่ง
เดออกมาเลยนะคะเดออกมาเลย ครูบาแดงก็สิมาฉันนี่ สิมาพร้อมกันกับซุมครูบาเอนั่นล่ะ ไว้บ้านเราไปร่วมเรื่องของไว้บ้านเต็มแล้ว เฮ้ยเมื่อวานหมู่ผม หมู่ผมตัวจองมาฉันด้วยซุมครูบาแดงฉันก่อน ผมออกมาช่วงออกมา เอ้หมู่ผมเขาจะออกมา ว่า
และก็แจ้งให้กับคณะลูกศิษย์ทั้งหลายได้ทราบว่าวันนี้ เป็นงานที่เราน้อมถวายแด่องค์หลวงปู่เรา ถ้าหากว่าวันนี้มีพระ ขาจรที่มีความไม่ประพฤติในดีในงามในธรรม ไปสัญจรขอเรี่ยไรจตุปัจจัย กับคณะศิษยานุศิษย์นั้นก็ให้แจ้งบอกทางตำรวจได้เลย จะได้ดำเนินการจับตัวผู้นั้นไปสึกเสีย หรือว่าไม่มีความเป็นพระ ถ้ามีพระแบบนี้ไปขอก็แจ้งบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ในการปกครองตามมติมหาเถรสมาคมนั้น ก็จะมีการแต่งตั้งพระวิญญาธิการที่เรียกว่าพระตำรวจ คือมีพระเดชพระคุณพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัด อุดร ในเขตปกครองอุดรพระเดชพระคุณพระพุทธิสารโสพลเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู ก็มีการแต่งตั้งพระตำรวจนี้ขึ้นมาเพื่อความสะดวก ตรวจตราพระภิกษุสามเณรที่ประพฤติ นอกจารีต และขอเตือนไว้ว่าถ้าหากมีพระภิกษุสงฆ์ ไปเรี่ยไรขอปัจจัยจากญาติโยมนั้น ก็ให้สะดวกนำนิมนต์ท่านไปรับปัจจัยที่ ตำรวจจราจรได้ เพื่อเป็นการไม่เสื่อมเสียข้อวัดที่หลวงปู่ท่านวางไว้ เป็นหลักข้อวัดปฏิบัติ ให้กับ องค์ครูบาอาจารย์จะได้เกิดความเป็นสัพพะหมู่เหมือนกับว่าสมณะผู้มีความสงบ อันนี้ก็แจ้งบอกคณะศิษยานุศิษย์เราได้ทราบทุกคน
เดี๋ยวขอทางกันนะครับเอาเอาของ
รถอยู่ฝั่งนี้ รถออกฝั่งข้างหน้า
กราบขอบพระคุณครับ เมื่อสักครู่มีทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการจราจร ท่านมาบอกให้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้หน่อย รถของท่านใดก็ตาม ที่จอดอยู่ตามบริเวณถนนภายในวัด ขอบถนนทั้งสองฝั่งทางในวัดทุกคันท่านจะให้รถจอด เราก็นำไปจอดยังสถานที่ลานจอดรถตรงบริเวณโรงเรียนบ้าง และก็นอกสถานที่บ้าง เพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจรของศิษยานุศิษย์ ที่มาจากที่ใกล้ที่ไกลจะได้อำนวยความสะดวกทั้งรถ ที่เป็นจุดนำพยาบาลจุดอำนวยความสะดวกในเรื่อง พยาบาลด้วย จะได้เกิดความคล่องแคล่วถ้าหากว่ามีเหตุฉุกเฉิน วันนี้พระเดชพระคุณเจ้าคณะภาคแปด ก็จะมาร่วมในพิธี บำเพ็ญกุศลเป็นพระราชทานด้วย ช่วงนี้การถวายอาหารบิณฑบาตก็คงจะเสร็จ แจ้งเพื่อทราบเจ้าของรถทุกคันที่จอดอยู่ในรถ กรุณานำรถของท่านไปจอดยังสถานที่จอดด้านนอก นิมนต์ได้ครับด้านในศาลา
โหลทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามขึ้นอีกจักหน่อยครับผม โหลโหลทดสอบทดสอบ สอง ใส่ตัวเดียวแม่นบ่ครับ
ไม่ไม่แต่ว่าอาจสิก่อนหวานน้อยหนึงพุ่นล่ะ หวานอยู่
โอเค
พ่อถอดรองเท้าแล้วพ่อ หนึ่งหนึ่งทดสอบทดสอบ หนึ่งทดสอบหนึ่งสอง หนึ่งสองสามทดสอบ
ยามาพ่อแม่ซี่ ไง
ผ่านมาขนาดนั้น
มาขับไป
มาซอยงาน
ที่มาสวยงาม
พากันไปถ่ายรูป
แปดหรือเปล่าสาม แปดหรือเปล่า
ไปถ่ายรูป
ตัวเท่ากันเลย
ถ่ายรูป
พ่อครับ พ่อครับขออนุญาตครับขาดขาดถอยนิดนึงอยู่ด้านหลังตรงนู้นก็ได้ครับ <laughs> บังหลวงปู่
ถ่ายไปโพสต์มา
ขออนุญาตใส่บาตรตรงนี้
เดี๋ยวก็มาก็ได้ครับ มาแต่ก็มานะครับมันจะไปใกล้ๆครับล้างเท้าครับ
โน่นคนใส่บาตรขยับขยับเข้ามา
ตรงนั้นนะครับ
ขยับเข้ามา
โอ้ล้างอย่างนี้
ถึงแล้ว
โอ้สาธุครับผม
เอาบัด คือสิแล้วหรือบ่ ใช่แล้วเนาะมาเอาฝาบาทมาปิดตู้บัด
โอ้ครับเฮ้ยครับใช่ครับผม
มาใช่มาเจ้า
นี่
หลวงปู่ครับเดี๋ยวยืนครับผม โอ้สงสัยนางหลวงปู่เดี๋ยวบ่เห็น
ไปไหล
เอาศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ญาติโยมรับพรกันเด้อ อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน พระสงฆ์องค์พระภิกษุครูบาอาจารย์ท่านจะ อนุโมทนาพวกเราทั้งหลายรับพรก่อน รับพรก่อนแล้วจะแจกอาหารทีหลัง
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ
โย วิวัชชันตุสัพ
พโล โค เวนะ ตัสสมา เต ภวะ วันตรายโย สุขี ติ อายุโก ภวะ ภิวา ทานาสิ เว ส นิ จังวุ ธา ปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อภิเว มาติ